สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาพามาเบิ่งแปลงผักไฮโดรโปนิกส์เฮานะจ้ะ สิปลูกผักพวกผักสลัด เมื่อคืนนี้ฝนตกแฮงจ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ เช้านี้แดดออก บ่ค่อยได้พ้อแดดนะจ๊ะ ช่วงนี้ฝนตก ฟ้าครึ้มติดต่อกันเป็นอาทิตย์ เฮาก็จะปลูกหลายรุ่นอยู่นะจ๊ะ รุ่นเล็กกำลังจะพอเก็บก็มี แต่แฮ่งบ่หลายนะจ๊ะ ก็ห่างกันเป็นอาทิตย์นี่แหละจ้ะ แต่ละรุ่น อันนี้สะระแหน่ ขึ้นฉ่าย